งานวัดแต่เช้าเลยนะฮะ
มันครึ้มๆเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
อ่าใช่วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยที่บ้านเด็กๆเป็นเหมือนกันไหมลูก เป็นเหมือนกันเปล่า อ่ะเงียบกันหมดเลย
เงียบเลย
<laughs> อยู่กันไหมเนี่ยนะฮะ
เป็นค่ะ
นี่มาโรงเรียนแล้วนะวันเนี้ย
อ๋อ เหมือนกันเลยเนาะอ่ะเมื่อกี้มีมีใครตอบครูแล้วว่าเหมือนกันเลยนะว่าเหมือนฝนจะตกใช่ไหมเห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าอะไรนะฝนจะตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยโอ้โหนะเรา
ว้าว
นะเสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะได้ทำไมลูก นอนยาวๆแบบสบายๆในวันที่ฝนตกเนาะเออเป็นบรรยากาศที่เลิศมากนะฮะ
นอนยาว
อ่า อ่าตอนนี้เมื่อเช้าตอนเช้ามีใครกินข้าวแล้วยังลูกมีป่ะไหนถ้าใครกินข้าวแล้วกดหนึ่งให้คุณหน่อยสิลูก ใครยังไม่ได้กินกดศูนย์ให้คุณหน่อยเร็ว อ่าใครกินข้าวแล้วกดหนึ่งมาให้ครูหน่อยใครยังไม่กินกดศูนย์มาให้ครูหน่อยลูกโอ้โหส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินข้าวเนาะ อ่ามีบางคนกินแล้วนะ โอเคโอ้โหหลายคนเลย หลายคนเลยไอ้ที่ไอ้เลขเก้านี่คือกินอะไรมาลูก <laughs> ธันวา เออธันวากินอะไรมานะเลขเก้านะลูกนะ นะโอเคตอนนี้เข้ามากันก็เยอะพอสมควรแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินข้าวเลยนะฮะ
เห็นคลิปแล้ว
แล้วกินทาน อ๋อจะกินทานตอนเข้าเรียนหรือเปล่านะฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองพิซซ่าฮัทเหรอ
เอาพิซซ่าฮาร์ทใช่ไหมโอ้กิตติคุณมาถึงก็กินของแพงเลยฮะมื้อเช้าเนาะ สุดยอดมากนะลูกอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คชื่อกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเช็คชื่อกันก่อนนะฮะอ่ะคนแรกเลยกันตพัฒน์มาหรือยังลูก
มาครับ
โอเคกันตพัฒน์มานะต่อไปกิตติคุณลูก
โอเค
มาครับ
กิต โอเคนะฮะวันนี้วันนี้พวกเราดูมีพลังเนอะเพราะว่าอะไรวันนี้วันศุกร์แล้วนะอ่าโอเคต่อไปกิตติคุณยานโสพนานันท์ลูก กิตติคุณยานโส
หายเลย
มาครับ
อ้าวมาเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูกกิตติคุณ
อืมมันก็แค่ หมายถึงที่ผมหยุดไปใช่ไหมครับ
อ่าใช่หนูหนูหนูเป็นอะไรนะเห็นได้ข่าวมาว่าไปไปตรวจใช่ไหมลูก
พ่อกับแม่ผมติดโควิดครับ แล้วผมก็นอนด้วยกันทุกคืน
อ้าวแล้วแล้วหนู อ้าวแล้วแล้วผลตรวจของหนูเป็นไงมั่งลูก
มันไม่พบครับ แต่ผมมีอาการ
ไม่พบแต่มีอาการ
อืม
อ่าก็อาจจะต้องไปตรวจซ้ำใช่ไหมลูก
ครับ ใช่ครับ รออีก เจ็ดวันครับ
อืมแล้วเราคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านหรือไปไปสถานที่ข้างที่อื่นลูกหรือว่าไง
ไปนอนโรงแรมครับ
อืมเอาแล้วนี่หนูอยู่
หมอเขาให้ไป
อืมเอาแล้วหนูอยู่บ้านกับใครลูก
อยู่กับอาสองคนครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งครับ
เนาะ อ่า นะฮะก็เนาะก็ครูเอาใจช่วยเนาะก็สู้ๆนะเดี๋ยวคุณแม่ไปประมาณสักสิบสี่วันเนาะเดี๋ยวก็กลับมานะฮะอ่าดังนั้น
ครับ
กิตติคุณก็อาจจะต้องดูแลตัวเองนะกินอาหารดีๆนะลูกนะ นะครับมีถ้ามียาอะไรเนาะก็กินได้ก็กินช่วงนี้ก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะเป็นสาร antioxidant เยอะๆนะฮะ อ่าก็จะได้แข็งแรงเนาะลูกเนาะ นะครับ อ่ะ
ครับ
โอเค นะต่อไปต่อไปลูกคุณอนนท์
ไม่เห็นครับ
จิรัตน์ลูก จิรัตน์วันนี้จิรัตน์มาเปล่า
มาคนแรกๆเลยครับไม่เห็นตอบเลย
เอาเหรออ่าจิรัตน์อาจจะ ไปไหนหรือเปล่านะจะเดินไปไหนนะฮะในช่วงที่กำลังเช็คชื่อพอดีนะอ่ะ
จิรัตน์ กันพัฒน์ท่อนทองสองคนมา คนแรกๆเลย
อืม เนาะสุดยอดเลยนะฮะเข้ามาแรกๆเลยนะอ่ะคนต่อไปลูกจิรายุ
มาครับมาครับ
จิ อ่าเห็นเนาะเห็นแวบๆเข้ามาอยู่นะ ชีวาวิทย์ลูก อ่าโอเคชีวาวิทย์ณภัทรณัฐพลทวีศักดิ์ลูกทวีศักดิ์มาไหมครับวันนี้
มาครับมาครับ
โอเคนะฮะทวีศักดิ์นะต่อไปธันวาลูกธันวาจินไทย โอเคนะครับธีรสิทธิ์ธีรสิทธิ์ ธีรสิทธิ์มาไหมลูก
หายเลย
อ่าธีรสิทธิ์ไม่มาเลยเนาะ นะพีสิทธิ์ลูกพีสิทธิ์ปรุงบางกะดีนะฮะ พีสิทธิ์มาไหมจ๊ะวันนี้
ยังไม่เห็นเลยครับ
วันนี้พีสิทธิ์ก็ไม่มานะลูกนะพีรวิทย์ลูกพีรวิทย์ พีรวิทย์มาไหมเอ่ยพีรวิทย์ อ่าพีรวิทย์ก็ไม่มานะวันนี้นะยศวลิตยศวลิตมาไหมจ๊ะอ่าโอเค
มาครับ
รัชชานนท์รัตนชัย รัตนชัยมาเปล่า อ่าโอเค นะครับศิริศักดิ์ ศิลป์
มาครับ
ศิลป์ลูกอ่าโอเค
แม่แม่บอกแล้วแม่บอกแล้ว
อ่าสุภลักษณ์สุภลักษณ์ลูก อ่าโอเคนะฮะสุภวิทย์ฐานวิเศษมาไหมลูกวันนี้ ฐานวิเศษลูก นะไม่มาเนาะอ่ะอโนไทย
มาครับ
อ่ะโอเคจ้า
อ่า
เอกวินลูก เอกวิน
ยังไม่เห็นครับ
อ่ายังไม่มาเนาะกัญญาภาคลูก
มาค่ะ
โอเคนะ ต่อไปใกล้รุ่งใกล้รุ่ง
อ่า
เออนะฮะอ้าววันนี้ใกล้รุ่งไม่มาเหรอลูกนะฮะอโนไทยใกล้รุ่งมาป้าวันนี้
มาค่ะ มาค่ะ
โอเคโอเคนะฮะ เคมิกา ฉัตรธิดาลูก
มาค่ะมาค่ะ
หนูมานะสัญญาณไม่ดีโอเค
อ๋อ อ๋อสัญญาณโอเค
ลูกโอเค ฉัตรธิดามาเนาะชมพูนุช อ่าโอเคค่ะธนัญญา
มาค่ะมาค่ะ
โอเค <laughs> โอเคลูกนะ ที่จุฑาที่จุฑาวันนี้มาเปล่า
ค่ะ
แต่ใครลุงเข้ามาแล้ว
อ่ะที่จุฑามานะฮะ
มาครับ
มิสลามาไหมลูก
จิรัตน์มาครับกิน
มา
ศิรัตน์
ข้าวกินข้าวอยู่
โอเค
จิรัตน์กินข้าวอยู่
โอเคครูเช็คให้แล้วลูกศิรัตน์นะฮะ อ่ะปณิสรามาไหมลูก
มาค่ะ
โอเคค่ะพัชราพร รัตนาพร
มาค่ะ
อ่ะวลัยพันธ์ลูก
อ่า
มาค่ะ
ประภา
มาค่ะ
โอเคค่ะ
เอาไหนบอกว่าไปไหนเมื่อกี้โอป้าไปไหนเนาะเมื่อกี้
ไม่ไปแล้วค่ะ
เอ้า
ไม่ไปเลยค่ะ
เสียงเหมือนเสียใจนะเนี่ย
นะอ่ะ
โอเค
สุนทรา สุพรรษาลูก
ไม่เห็น อ้าวสุพรรษามาแล้ว
อ่าสุพรรษามา เศรษฐวุฒิ กันตพัฒน์ท่อนทองลูก
มาครับ
โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวนี้ครูแจ้งข่าวก่อนเนาะสำหรับชมพูนุชกับศิลปภาที่บอกครูเมื่อคืนใช่ไหมลูกนะครูบอกคุณครูเขาไว้ให้แล้วนะ นะครูพิมพ์แชทไปบอกครูเขาแล้วนะฮะแต่ครูเขายังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวครูจะลองทวงถามให้อีกทีนึงเนาะในช่วงสายๆนะครับ นะแล้วก็ อ่ะแล้วก็มี มหกรรมการทวงอีกแล้ว นะฮะอาจจะทวงเด็กๆบ่อยนึงบ่อยหน่อยเนาะในช่วงนี้นะฮะนักเรียนลูกผู้ปกครองบอกหรือยังเอ่ยว่าคุณครูได้เข้าไปโพสต์เนาะ สำหรับเด็กๆที่มีชื่อ ที่แบบว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขามาขอความร่วมมือแบบว่าให้เราเนี่ยร่วมในการให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ในที่นี้หมายความว่ายังไง
อ่า พี่ขิดมาแล้วครับพี่ขิดมาแล้วครับ
นะ พิสิทธิ์ใช่ไหมครูนะ
ครับ
เราจะนะครับเขาจะสัมภาษณ์เราเนาะสัมภาษณ์ในที่นี้หมายถึงว่า เขาจะโทรมาหาเราอาจจะเป็นทางโทรศัพท์หรืออาจจะเป็นทางไลน์นะเพื่อมาสอบถามเราเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับสุขภาพกายเนี่ยแหละ เนาะการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะแบบโทรมาถาม โดยเขากำหนดไว้ว่าสามสิบนาทีนะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดตารางนัดหมายมาว่าจะโทรมาเมื่อไหร่นะครับดังนั้นนักเรียนที่มีชื่อนะลูกหนูก็สามารถที่จะเข้าไปกรอกเนาะไปกรอกดูลองไปอ่านดูก่อนก็ได้ครูเอาเอกสารแนบไว้ให้แล้ว นะครับ
อ่าโอเค
ก็ลองไปอ่านดูเนาะแล้วก็ลองให้ข้อมูลดูแล้วก็ อันสุดท้ายหนูจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็อยู่ที่ตัวหนูได้ว่าหนูเนี่ยจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้นะแต่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เขาก็ได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าบอกมาว่าเขาเนี่ยจะเก็บข้อมูลที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยเป็นความลับเนาะก็คือไม่เปิดเผย ต่อสาธารณชนนั่นเอง นะฮะดังนั้น นักเรียนก็สบายหายห่วงได้เลยเนาะเพราะว่าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับ มากนั่นเองนะฮะ นะฮะดังนั้นเนี่ย เชื่อมั่นได้ว่าข้อมูลอาจจะไม่รั่วไหลนะฮะไปไปที่อื่นนะลูกนะอ่ะคราวนี้ นะครับเมื่อวานเนาะเมื่อวานครูก็ทวงถามยิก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 เลยนะฮะนะจนผู้ปกครองปวดหัวหมดแล้วนะลูกวันนี้เนี่ยก็จะทวงเนาะเป็นวันสิ้นสุดนะวันสิ้นสุดของสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะลูกกันตพัฒน์กับมหาเทียนลูกกันตพัฒน์กับมหาเทียน หนูเข้าแอปไม่ได้หรือเปล่าลูกหรือว่ายังไงเอ่ย กันตพัฒน์เออกันตกันตพัฒน์ พิเชียนโสพลกับอ่าสุภลักษณ์มหาเทียนลูก หนูเข้าแอปได้ไหมเอ่ย อ่าเอากันตพัฒน์ก่อนละกันอ่ะกันตพัฒน์กันตพัฒน์ลูก กันตพัฒน์อยู่ไหมเอ่ยกันตพัฒน์
อยู่ครับ
กันตพัฒน์กันตพัฒน์เข้าแอปได้ไหมลูกหรือว่ายังไงเอ่ย
ยังไม่ได้เข้าครับ
อ๋อยังไม่ได้เข้าใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ทำให้ครูได้ไหมลูก
ได้ครับ
อ่าโอเคเยี่ยมมากอย่าลืมนะอย่าลืมนะอ่าส่วนมหาเทียนมหาเทียนมหาเทียน ก็อ่าเข้าไม่ได้ใช่ไหมลูก อ่าแต่หนูโหลดแอปมายัง อ่าเดี๋ยวมหาเทียนเดี๋ยวมหาเทียนแชท แชทส่วนตัวมาหาครูเนาะ นะครับเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูบอกนะหนูอาจจะลืมรหัส
โหลดแล้ว
อ่า อ่าหนูอาจจะลืมรหัสใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวครูบอก รหัสผ่านให้เนาะดังนั้นสุภลักษณ์แชทมาหาครูเนาะ นะครับอ่าอ่ะ กิติคุณกิติคุณ
นะ
กิติคุณยานโสพนานันท์นะครับเดี๋ยววันนี้เนาะกิติคุณครูอาจจะต้องรบกวนกิติคุณนิดนึงนะลูกนะ ให้กิติคุณเข้าไปทำแบบประเมินนะลูกแบบประเมิน เอส ดี คิว อี คิว ภาวะเครียดและซึมเศร้า นะครับเดี๋ยวกิติคุณกิติคุณ แชทส่วนตัวมาหาครูก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะส่งเอ่อโปสเตอร์ให้ดูว่าจะต้องเข้าอย่างไรเนาะกิติคุณ นะครับ
ครับ
อาธีรสิทธิ์ธีรสิทธิ์ลูก ธีรสิทธิ์อยู่ไหมเอ่ย นะ
ไม่เห็นครับในกลุ่มนี้
รัตนชัยรัตนชัย รัตนชัยลูก ภาวะเครียดสรุปหนูหาเจอไหมลูกเจอไหม
ผมผมทำหมดแล้วนะครู
เอาเหรอทำหมดแล้วเหรออ่ะเดี๋ยวครูลองเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูบอกทางแชทกลุ่มแล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะอันนี้สุภวิทย์มหาเทียนเนาะนะครับก็ยังไม่ได้ทำสองสามอันนะ อ่าแล้วก็มีใครอีกอ่าสุพรรษาสุพรรษาลูก
เล็บกรุ๊ปไปแล้วครับ
สุพรรษา อ้าวออกไปแล้วเหรอครู
ครับเด้งไปแล้ว
เอาเด้งไปแล้วเหรออ่าโอเคนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูบอกในกลุ่มเนาะ นะครับอาจจะทวงเยอะนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะลูกนะตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่เราจะต้อง แบบว่าต้องส่งไปเลยเนาะเพราะว่าทางเขตเนี่ยเขาจะขอตรงส่วนตรงเนี้ย เพื่อที่เขาจะดูข้อมูลของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ย เหมือนเป็นการเก็บสถิติอะลูกถ้าสมมติเราแบบไม่ตอบเลยอย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยหลายๆคนอย่างเงี้ยข้อมูลที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์เนอะดังนั้นเนี่ยบางทีเขาอาจจะเอาตรงเนี้ยแหละไปวิจัยหรือไปพัฒนาแล้วเอากลับมาสู่ตัวนักเรียนเองนะดังนั้นเนี่ยครูเลยต้องให้พวกเราทำไมลูก อ่าต้องให้ทำกันทุกคนนั่นเองนะฮะดังนั้นนักเรียนอาจจะเบื่อครูนิดนึงเนาะครูอาจจะตามงานหลายๆอย่างนะฮะลูก นะ อ่ะ นะครับ เนาะมีอะไรมีอะไรสงสัยไหมลูกมีใครแบบว่าครูหนูทำไม่ได้ตรงนู้นตรงนี้มีไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนทำทำให้ครูหมดแล้วเนาะก็ต้องขอบใจนักเรียนนะฮะหลายๆคนเลยที่ โอ้โหแบบ นะช่วยคุณครูเนาะก็ทำทำให้นะทุกอันเลยนะครับยกเว้นอันสุดท้ายเนาะก็คือซึมเศร้า นะมันไม่ขึ้นนะลูกแต่คนที่ทำแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ อ่ะ นะครับวันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้วลูกนักเรียนคนไหนมีปัญหาในเรื่องของการเข้าเรียนต่างๆไหม มีใครยังไม่ได้สอบกลางภาคบ้างไหมลูกมีป่ะ ในวิชาต่างๆมีไหมลูก
แต่ภาษาอังกฤษมีนะครับมีนะ
มี อ่าภาษาอังกฤษยังมีอยู่เนาะ นะฮะ
ใช่ครับ
โอเคของครูก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่
สาม คน
ไม่ค่อยเข้าเรียนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเข้า HOMEROOM อยู่แล้วนะครับก็
ใช่ครับ ใช่
จะยังไม่ได้สอบนะแต่บางคนเข้าไปสอบแล้วแต่ไม่เข้าเรียนก็มีนะครับหลายคนอยู่นะ อ่ะ นักเรียนลูก อ่าอ่ะใครมีปัญหาอะไรแจ้งครูได้เลยนะ มีไหมมีไหม ครูจะได้ไปประสานงานให้
กิตติคุณ ยานโสภณานันท์สามารถขอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์หรือว่าช่วยเรื่องโควิดนะครับ
อ๋อ
ขอได้นะ ขอได้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปคุยให้เนาะนะครับ
โอเค ให้ผู้ปกครองด้วยนะครับแล้วก็นักเรียนด้วยคนละบ้านเนาะ
เนาะ อืมแต่ผู้ปกครองเขาไปอยู่ไปอยู่เอ่อโรงแรมใช่ไหมลูกโรงแรมโรงแรมก็จะมีอาหารการกินให้อยู่แล้วคุณน้องใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็จะมียาให้ด้วยก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการรักษาเลยแต่ใช้โรงแรมเป็นสถานที่พักกักตัวนั่นเอง
อ๋อเขาเรียกว่า Hotel isolation นี่
อืม อ่าโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะลูกเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้ปล่อยนักเรียนเนาะให้ไปพักผ่อนกินข้าวนะเดี๋ยวกินข้าวไม่ทันนะลูกเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะครับอ่ะโอเคนะครับใครมีปัญหาอะไรก็แชทมาหาครูได้นะลูกนะนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันอีกทีวัน
โอเค
วันจันทร์นะครับนะบ๊ายบายนักเรียนทุกคนลูกสวัสดีครับคุณน้อง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนั้นโอนเหรอ ส่งรูปให้ดูปุ๊บโอนเลย
บ๊ายบายคุณน้อง
ดีครับ
สวัสดีครับ